ระหว่างที่พระเอกของเรากำลังนอนอย่างมีความสุขในค่ำคืนนั้นนะครับพอรุ่งเช้าในวันใหม่ก็จะมีนายน้อยลู่เสี่ยวไปซึ่งตัวเขาเองก็จะเป็นสหายของพระเอกในตระกูลนะครับหรือว่าคนรับใช้ในตระกูลนั่นเองโดยตัวเขาก็จะมีความจงรักภักดีต่อพระเอกเป็นอย่างมากถึงแม้ว่าทางด้านของพระเอกนั้นจะเป็นเพียงแค่ลูกเมียน้อยลูกนอกสมรสนะครับแต่สุดท้ายแล้วตัวเขายังก็ยอมรับนับถือพระเอกมาโดยตลอดเหมือนกันซึ่งก็จะมีเพียงแค่สองคนเท่านั้นนะครับจะมีทางด้านของลุงนันและก็ลูเซียวไปผู้นี้นะครับที่จะเรียกพระเอกว่านายน้อยมาโดยตลอดเหมือนกันนะครับซึ่งในตอนนั้นเองตัวเขาก็ได้เรียกพระเอกไปกินอาหารนะครับเป็นอาหารที่เขานั้นได้ขโมยมาจากโรงครัวโดยตรงเพื่อให้พระเอกนั้นได้กินประทังชีวิตในวันนี้นะครับแต่ก็เหมือนว่าทางด้านของพระเอกจะพอที่จะสามารถจำเรื่องราวทั้งหมดในอดีตได้นะครับเกี่ยวกับความทรงจำของชายหนุ่มผู้นี้ลูเซียวไปก็ถือได้เลยว่าเป็นคนที่ดีต่อเขามากๆเหมือนกัน หลังจากที่พระเอกได้กินอาหารจนเสร็จสรรพแล้วเรียบร้อยนะครับทางด้านของนายน้อยลูเซียวไปตัวเขานั้นก็ได้บอกกับพระเอกว่าวันนี้พวกเขามีงานที่จะต้องทำนะครับคือก็ต้องไปยกขนของเข้ามาในเล้าของตระกูลนะครับผมจะเป็นงานประจำที่พวกเขาควรที่จะทำทุกวันอยู่แล้วเนี่ยทางด้านของพระเอกก็ไม่ได้ขัดแต่อย่างใดนะครับตัวเขาก็ได้มุ่งเดินทางไปกับลูเซียวไปเพื่อไปทำงานนั้นเหมือนกันโดยก็จะเป็นงานคล้ายๆกับแบกกระสอบเกลือเข้าเล้าของตระกูลนะครับผมจะเป็นคลังสินค้าของตระกูลที่ได้รับส่งมาจากสถานที่อื่นๆนะครับแถมเมื่อพระเอกมุ่งเดินทางมาถึงที่หน้างานแล้วตัวเขาก็รู้สึกตกใจเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะทางด้านของพ่อบ้านเจ้าและก็ผู้รับใช้ของเขาอีกสองคนก่อนหน้านี้พวกเขาได้ทำการซ้อมพระเอกจนได้ตายไปและก็ไปโยนทิ้งในแม่น้ำนะครับทำไมถึงสามารถที่จะมีชีวิตกลับมายืนอยู่ตรงนี้ได้จึงทำให้พวกเขาในตอนนี้ก็ถึงกับรู้สึกคิดหนักพอสมควรนะครับแต่สุดท้ายแล้วพวกเขาก็ยังไม่ได้คิดกลั่นแกล้งพระเอกต่อไปนะครับก็คงจะต้องหาวิธีใหม่ในการกลั่นแกล้งกับพระเอกในครั้งหน้าเหมือนกันก่อนที่พวกเขานั้นจะได้ปล่อยให้พระเอกทำงานต่อไปนะครับแถมทางด้านของพระเอกที่ได้ยกกระสอบขึ้นมาแล้วทางด้านของลูเซียวไปก็รู้สึกตกใจเหมือนกันนะครับผมก่อนหน้านี้เพียงแค่หนึ่งกระสอบพระเอกไม่สามารถยกได้เลยแม้แต่น้อยแต่ในครั้งนี้พระเอกสามารถยกมันได้อย่างสบายๆโดยที่แบบว่าไม่ได้บ่นเลยสักคำนะครับจึงเป็นบทที่ทำให้ทางด้านของลูเซียวไปก็เลยรู้สึกตกใจมากพอสมควรนะครับว่าพระเอกไปพบไปเจออะไรมากันแน่ทำไมพละกำลังกายถึงแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นขนาดนี้ส่วนทางด้านของลุงหนานนะครับที่คอยแอบดูพระเอกอยู่ห่างตัวเขาก็รู้สึกสงสัยในตัวพระเอกเหมือนกันพลังปราณในร่างกายที่เขานั้นเคยสัมผัสได้ตั้งแต่ที่พระเอกนั้นเกิดมานะครับมันไม่มีเลยแม้แต่น้อยรวมถึงเส้นลมปราณที่ไม่สามารถฝึกตนบ่มเพาะพลังได้แต่ทำไมในตอนนี้สามารถสัมผัสได้แล้วนะครับหรือว่าจะสามารถฝึกตนกลายเป็นผู้ฝึกยุทธได้จริงๆทางด้านของเขาเองก็เลยแบบว่าทำได้เพียงแค่นั่งสงสัยไปเท่านั้นนะครับซึ่งหลังจากที่พระเอกได้ทำงานยกของจนเสร็จสรรพแล้วเรียบร้อยนะครับพระเอกและก็ลูเซียวไป ทั้งสองก็ได้ไปนั่งพักกันก่อนนะครับแต่ว่าพระเอกก็ได้ถามกับลูเซียวไปว่าในตอนนี้พอที่จะมีเคล็ดลับวิชาคัมภีร์ในการฝึกยุทธหรือเปล่านะครับตัวเขาก็อยากที่จะลองฝึกยุทธไปซึ่งทางด้านของลูเซียวไปก็รู้สึกงงเหมือนกันนะครับปกติแล้วพระเอกไม่สามารถเป็นผู้ฝึกยุทธได้แต่ทำไมในครั้งนี้ถึงอยากได้คัมภีร์ในการฝึกยุทธนะครับซึ่งตัวเขานั้นก็ไม่ได้มีในจุดจุดนั้นนะครับเกี่ยวกับคัมภีร์ฝึกยุทธในตระกูลแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคัมภีร์ฝึกยุทธของแบบว่าตระกูลหรือว่านำมาออกมาจากด้านนอกนะครับตัวเขาก็จะมีอยู่หนึ่งเล่มนะฮะทางด้านของลูเซียวไปก็ได้ส่งมอบให้กับพระเอกไปแถมเมื่อตกดึกในคืนนั้นเองพระเอกที่กำลังค้นคว้าค้นหาวิธีในการเป็นผู้ฝึกยุทธให้จงได้นะครับพอถ้าเกิดว่าเป็นผู้ฝึกยุทธได้ในตระกูลของเขาตัวเขาก็จะมีจุดยืนในตระกูลนะครับถ้าเกิดว่าเป็นผู้ฝึกวิญญาณได้มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นนะครับที่มีอยู่ในตระกูลของเขาในตอนนี้ทางด้านของพระเอกเองก็เลยพยายามที่จะค้นหาวิธีในการฝึกฝนอะไรต่างๆนานาไปนะครับแต่ก็เหมือนว่าในตอนนั้นก็จะมีเสียงของใครบางคนได้กระซิบบอกกับพระเอกไปว่าถ้าเกิดว่าเจ้านั้นไม่อยากที่จะตายแล้วล่ะก็ให้รีบมาหาข้าที่โรงครัวของตระกูลลู่แต่ไม่ทางด้านของพระเอกในตอนนั้นเองก็รู้สึกงงเหมือนกันนะครับผมตัวเขาที่พยายามที่จะหาผู้คนที่พูดก่อนหน้านี้ว่าอยู่ในห้องหรือเปล่านะครับแต่มันก็ไม่ได้มีใครเลยแม้แต่น้อยแต่ตอนนั้นเองพระเอกก็คิดว่าอาจจะเป็นผู้ฝึกตนผู้ฝึกยุทธผู้ฝึกวิญญาณนะครับผมที่ส่งเสียงเพื่อช่วยเหลือเขาจริงๆถึงแม้ว่ามันจะเป็นอันตรายหรือว่าไม่เป็นอันตรายนะครับแต่สุดท้ายแล้วพระเอกก็ต้องไปดูให้เห็นกับตาเหมือนกันมุ่งเดินทางไปที่โรงครัวของตระกูลในทันทีนะครับแถมพอพระเอกมุ่งเดินทางมาถึงที่โรงครัวของตระกูลลู่ตัวเขานั้นก็ได้มาเจอกับลุงนานนะครับซึ่งคนที่ได้พูดกับเขาก่อนหน้านี้เป็นทางด้านของลุงนานที่ส่งกระแสจิตมาพูดกับเขานั่นเองนะครับซึ่งความแข็งแกร่งที่แท้จริงของลุงนานตัวเขานั้นก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ก็คงจะต้องเป็นผู้ฝึกตนที่แข็งแกร่งในตำนานอย่างแน่นอนที่มาพักอาศัยอยู่ในตระกูลลูกของเขานะครับทางด้านของลุงนานเองก็ได้ถามกับพระเอกไปว่าเจ้าอยากที่จะมีชีวิตต่อหรือไม่ซึ่งทางด้านของพระเอกเองก็รู้สึกงงเหมือนกันนะครับผมเพราะร่างกายของเขาในตอนนี้ครบสามสิบสองประการแม้แต่กระทั่งอาการบาดเจ็บก็เลยไม่ได้มีเลยแม้แต่น้อยตัวเขาจะตายได้ยังไงกันนะครับแต่ว่าในจังหวะที่พระเอกนั้นได้พูดจบลงไปนะครับผมร่างกายของเขาก็ดูเหมือนว่าจะถูกแผดเผามาจากด้านในนะครับมีพลังอายร้อนอายเย็นกำลังเข้าโจมตีกันไปจนตัวเขาเองไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ทำแต่เพียงแค่ร้องด้วยความเจ็บปวดเท่านั้นนะครับจนทางด้านของลุงนานที่ได้เห็นแบบนี้ตัวเขาก็พยายามได้ใช้พลังปราณของเขาในการควบคุมพลังในร่างกายของพระเอกไปนะครับจนสุดท้ายแล้วพลังในร่างกายของพระเอกนั้นก็ได้สงบลงอีกครั้งซึ่งตัวเขาก็ยอมที่จะเต็มใจช่วยเหลือพระเอกนะครับในการที่ช่วยให้พระเอกกลายเป็นผู้ฝึกยศในครั้งนี้แต่ว่าพระเอกจะต้องบอกสิ่งที่ไปเจอมาก่อนหน้านี้ให้เขาฟังก่อนเท่านั้นนะครับเพราะตัวเขาที่ได้รู้จักพระเอกมาพระเอกนั้นเป็นคนที่แบบว่าไร้ความสามารถมาตั้งแต่เด็กนะครับแต่ในตอนนี้จู่ๆมีพลังงานอันรุนแรงโพยพุ่งในร่างกายอีกด้วยจนสุดท้ายแล้วพระเอกก็ได้ยอมเล่าความจริงทั้งหมดให้ฟังนะครับผมก่อนหน้านี้ตัวเขาถูกโจมตีจากพ่อบ้านเจ้า ถูกซ้อมจนได้หมดสติลงไป ในตอนนั้นเองพวกพ่อบ้านเจ้าก็ได้นำตัวเขานั้นไปทิ้งที่ริมแม่น้ำแห่งหนึ่งนะครับผม แต่ว่าในตอนนั้นตัวเขาที่ได้ฟื้นสติกลับขึ้นมาได้ ได้ไม่เจอกับสัตว์อสูรเหยี่ยวยักษ์และก็สัตว์อสูรค้างคาวยักษ์ทั้งสองตนได้ทำการเข้าโจมตีต่อสู้กันไปนะครับ ซึ่งจะเป็นทางด้านของสัตว์อสูรค้างคาวยักษ์ที่เป็นผู้ชนะในตอนนั้น แต่ก่อนที่สัตว์อสูรค้างคาวมันจะได้ตายไป ตัวมันได้ส่งมอบพลังแก่นอสูรของมันรวมถึงแก่นอสูรของเหยี่ยวนะครับ ส่งมอบให้เขาดูดซับเข้าไปในร่างกาย และก็ยังมอบเอาแบบว่างูสัตว์อสูรงูอีกตนหนึ่งนะครับ มาให้เขานั้นเป็นคนคอยรับเลี้ยงต่อจากนี้เป็นต้นไปอีกด้วย จึงทำให้ทางด้านของลุงนานก็รู้สึกทึ่งเหมือนกันนะครับ เพราะพระเอกถือได้เลยว่าเป็นคนที่โชคดีมากๆ เพราะสัตว์อสูรที่พระเอกได้ไปเจอก่อนหน้านี้ เป็นสัตว์อสูรวิญญาณนะครับผม ซึ่งพวกมันเองเป็นสัตว์วิญญาณระดับห้าเลยก็ว่าได้ ในการที่พระเอกได้รับแก่นอสูรของมันมาแบบนี้ ถือได้เลยว่าเป็นเรื่องที่โชคดีมากๆเลยทีเดียวนะครับในอนาคตถ้าเกิดว่าฝึกตนให้แข็งแกร่งขึ้น ก็อาจจะมีแบบว่าความสามารถที่ไร้ขีดจำกัดเลยก็ว่าได้แต่ทางด้านของรุ่นนานเองก็ยังได้ทำกระเพกไป ในการที่อยากจะเป็นผู้ฝึกยุทธที่แข็งแกร่ง เจ้าอยากจะเป็นผู้ฝึกยุทธที่แข็งแกร่งมีจุดมุ่งหมายอะไรกันแน่ โดยทางด้านของพระเอกก็ได้บอกไปเลยว่าตัวเขานั้นอยากที่จะแข็งแกร่งขึ้น มีจุดยืนบนโลกใบนี้ทำให้ครอบครัวของเขา แม่ของเขาคนที่เขานั้นรัก ยืนอยู่บนโลกใบนี้ ยืนอยู่ในตระกูลลู่แห่งนี้ โดยไม่ให้ใครสามารถที่จะรังแกได้นะครับ และเมื่อลุงนานได้เห็นปฏิญาณตนของพระเอกที่แน่วแน่จริงๆนะครับ ถือว่าได้เลยว่าเป็นคนดีไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรมาก ตัวเขานั้นก็ยอมเต็มใจในการช่วยเหลือพระเอกไปเหมือนกันนะครับซึ่งทางด้านของลุงนานเองตัวเขาเขาเคยมีลูกศิษย์อยู่คนหนึ่งนะครับผม แต่ว่าลูกศิษย์ของเขานั้นใช้พลังในทางที่ผิดนะครับ เป็นผลที่ทำให้ตัวเขาเองก็เลยแบบว่าตัดขาดกับลูกศิษย์ของเขาไปนะครับ ในการที่ไม่ค่อยอยากจะรับศิษย์ก็กลัวว่าจะกลายเป็นแบบนั้นนั่นเองนะครับ ซึ่งในตอนนั้นเองเขาก็ไม่ได้ยอมรับให้พระเอกเป็นศิษย์แต่อย่างใดนะครับ เพียงแค่อยากจะสอนเทคนิคบางอย่างให้กับพระเอกไปเท่านั้น ก่อนที่เขานั้นจะได้นำเอาแผ่นหยกชิ้นหนึ่งขึ้นมานะครับ โดยส่งมอบให้กับพระเอกไป ซึ่งแผ่นหยกนี้ก็จะเป็นแผ่นหยกพลังหยินหยางนะครับผม ซึ่งพระเอกมีพลังในร่างกายเป็นพลังหยินหยาง ก็จะสามารถฝึกแผ่นหยกนี้ได้เหมือนกัน โดยตัวเขาก็เคยใช้พลังในการฝึกฝนมาแล้วนะครับ แต่เนื่องด้วยที่ตัวเขาเองไม่มีร่างกายหยินหยาง เป็นผลที่ทำให้ไม่สามารถที่จะฝึกเคล็ดลับวิชานี้ได้ พระเอกมีพลังหยินหยาง ก็อาจจะสามารถดึงประสิทธิภาพที่แท้จริงของแผ่นหยกนี้มาได้เหมือนกันนะครับ ก่อนที่พระเอกจะได้หยดเลือดของเขาลงไปที่แผ่นหยกนี้ ก่อนที่มันจะมีพลังอันมหาศาลนะครับ ดูดซับเข้ามาในระหว่างคิ้วของพระเอกไปเหมือนกัน ซึ่งในตอนนั้นเองพระเอกก็ได้ทำการเริ่มทำการปรับแต่งพลังในร่างกายนะครับโดยพลังที่พระเอกได้มาก็จะเป็นทางด้านของแก่นอสูรรวมถึงของแก่นวิญญาณนะครับแก่นอสูรที่พระเอกนั้นได้รับมาจากค้างคาวยักษ์เป็นแก่นอสูรเพลิงและก็แก่นอสูรน้ำแข็งนะครับพวกมันมีพลังความเย็นและก็ความร้อนที่พยายามเข้าโจมตีต้านทานกันนะครับพระเอกก็เลยได้ใช้โอกาสนี้ในการดูดซับพวกมันเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับตนเองไปนะครับซึ่งจบในวันนั้นเองนะครับพระเอกที่สามารถดูดซับพลังได้สำเร็จตัวเขาก็สามารถควบคุมพลังหยินหยางในร่างกายได้นะครับแต่ทางด้านของลุงนั้นก็ยังไม่ได้พระเอกหยุดการฝึกฝนไปเพียงแค่นี้นะครับในทุกๆคืนก็จะให้พระเอกมาหาที่ห้องลับของเขาเพื่อที่จะให้พระเอกฝึกฝนเหมือนกันแต่ก็รับปากไว้ว่าห้ามบอกเรื่องนี้แก่คนภายนอกไม่ได้เด็ดขาดเกี่ยวกับตัวตนของเขาในตอนนี้นะครับโดยพระเอกก็ได้รับปากไปเหมือนกันซึ่งในทุกๆวันเองพระเอกก็จะได้กลับมาหาลูกหนานนะครับผมลุงหนานในร่างที่แบบว่าเป็นผู้ฝึกตนนี้หล่อเท่มากพอสมควรนะครับผมต่างจากที่เป็นร่างในตอนที่แบบว่าอยู่แบบภายนอกนะครับผมจะเป็นร่างเพียงแค่ชายชราแก่เท่านั้นนะครับโดยลุงหนานในตอนนั้นเองก็ได้ช่วยให้พระเอกนั้นทำการดูดซับพลังในทุกๆวันนะครับโดยสอนเทคนิคอะไรต่างๆนานาไปจนท้ายที่สุดแล้วเพียงแค่ระยะเวลาผ่านไปไม่กี่วันเท่านั้นนะครับพระเอกก็สามารถดูดซับพลังได้จนสำเร็จนะครับตัวเขาในตอนนี้สามารถเลื่อนขั้นมาอยู่ในระดับผู้ฝึกหยุดได้รวมถึงกลายเป็นผู้ฝึกวิญญาณได้อีกด้วยนะครับในตอนนั้นเองทางด้านของลุงนานก็รู้สึกทึ่งในด้านความสามารถของเพกเหมือนกันถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับคนธรรมดาแล้วก็คงจะต้องใช้ระยะเวลานานมากพอสมควรนะครับกว่าจะสามารถฝึกตนมาได้ในระดับนี้ถือได้เลยว่าหลายปีพอสมควรแต่พระเอกใช้ระยะเวลาเพียงไม่กี่วันเท่านั้นสามารถเลื่อนระดับมาอยู่ในระดับผู้ฝึกยุทธผู้ฝึกวิญญาณได้แล้วช่างเป็นคนที่แบบว่าน่าอิจฉาเลยซะจริงๆนะครับแต่ถึงแม้ว่าพระเอกนั้นจะสามารถฝึกเคล็ดลับวิชายินหยางได้ลุงนั้นก็ยังได้บอกข้อดีข้อเสียให้กับพระเอกไปเหมือนกันซึ่งข้อดีมันก็จะมีมากมายนะครับผมถ้าเกิดว่าอยู่ในขั้นวรยุทธ์เดียวกันความแข็งแกร่งในระดับเดียวกันพระเอกสามารถที่จะจัดการได้ทุกคนไม่มีใครสามารถเอาชนะได้อย่างแน่นอนนะครับรวมถึงพระเอกนั้นก็จะสามารถดูดซับพลังวิญญาณหรือว่าพลังของพวกสัตว์อสูรจันทร์อสูรได้โดยตรงโดยที่ไม่ต้องกลั่นเป็นโอสถก่อนนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นแบบคนปกติแล้วนะครับต้องนำเอาพวกสัตว์วิญญาณสัตว์อสูรนั้นมาแก่นเป็นโอสถละก่อนถึงจะสามารถดูดซับพวกมันได้แต่ทางด้านของพระเอกที่สามารถฝึกฝนเคล็ดลับวิชายินอย่างนี้ก็จะสามารถดูดซับพวกมันได้โดยตรงเลยทีเดียวนะครับซึ่งพระเอกก็รู้สึกงงเหมือนกันตกใจเหมือนกันนะครับผมเพราะเคล็ดลับวิชานี้เหมือนเคล็ดลับวิชาชั่วร้ายมากๆนะครับผมเหมือนกับพวกปีศาจในนิยายที่พวกเขานั้นได้เคยอ่านมาแต่ทางด้านของลุงนันก็ได้บอกพระเอกไปว่ามันก็ขึ้นอยู่กับคนใช้นะครับถ้าเกิดว่าคนใช้เป็นคนที่ดีมีคุณธรรมเนี่ยก็จะสามารถใช้เคล็ดลับวิชานี้ไปในทางที่ดีได้ถ้าเกิดว่าแบบเป็นคนที่ชั่วร้ายนะครับก็จะใช้ไปในทางที่ผิดนั่นเองนะครับก็จะขึ้นอยู่กับคนใช้ในตอนนี้ ซึ่งทางด้านของผลเสียของมันก็ไม่ได้น้อยเหมือนกันนะครับผมเพราะการฝึกใช้เคล็ดลับวิชายินอย่างนี้มันจะทำให้การฝึกฝนแบบช้ากว่าคนอื่นมากนะครับในการเลื่อนระดับพลังแต่ละระดับนั้นมันก็จะยากมากกว่าคนอื่นหลายเท่าตัวเลยก็ว่าได้เพราะมันจะต้องแบบว่าควบคุมไปทั้งพลังวิญญาณและก็พลังยุทธนะครับผมให้มันทะลวงไปพร้อมๆกันมันถึงจะสามารถที่จะช่วยให้คนคนนั้นเลื่อนระดับพลังไปอีกขั้นได้นั่นเองนะครับถือได้เลยว่าเป็นเรื่องที่ยากมากๆพอสมควรนะครับและต่อจากนี้ไปตัวเขาเองก็คงจะไม่มีอะไรในการช่วยเหลือพระเอกอีกต่อไปแล้วมันก็คงจะต้องขึ้นอยู่กับความสามารถของพระเอกเท่านั้นว่าจะสามารถฝึกตนให้แข็งแกร่งเพียงแค่ไหนนะครับแต่ว่าทรัพยากรในการใช้นี้ก็เรียกได้เลยว่ามากพอสมควรนะครับพระเอกจะต้องทำการดูดซับแก่นอสูรรวมถึงดูดซับแก่นวิญญาณเท่านั้นไปพร้อมๆกันนะครับถึงจะทำให้พลังของพระเอกนั้นคงที่ไม่ได้ทำการตีกันไปตีกันมาเกิดร่างกายระเบิดไปนั่นเองนะครับจึงทำให้พระเอกได้ยินคำพูดของลุงหนานเช่นนี้แล้วตัวเขานั้นก็แบบคิดหนักไปมากกว่าเดิมเพราะตระกูลของเขาในตอนนี้เป็นตระกูลที่แบบว่าไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากนะครับทรัพย์สินทั้งหมดในตระกูลถ้าเกิดว่านำไปซื้อไข่แก่นอสูรแก่นวิญญาณพวกนั้นจริงๆเกรงว่ามันก็คงจะไม่มากพอเหมือนกันแต่ทางด้านลุงหลานก็ได้บอกพระเอกไปว่าขึ้นอยู่กับความสามารถของเจ้าแล้วตัวข้าไม่สามารถช่วยเหลือเจ้าได้ถ้าเกิดว่าเจ้าอยากเป็นผู้แข็งแกร่งไร้เทียมทานในอนาคตมันก็ขึ้นอยู่กับวิธีการของเจ้าแล้วว่าเจ้าจะใช้วิธีการไหนแต่ทางด้านของพระเอกก็ยังไม่ยอมนะครับผมพระเอกก็คิดว่าลุงนานเป็นผู้ฝึกตนที่แข็งแกร่งมากๆนะครับตัวเขาก็ยังไม่รู้ว่าอยู่ในระดับไหนแล้วแต่ก็คงจะต้องมีทรัพย์สินเงินทองมากมายในการช่วยเหลือเขาเป็นแน่ถ้าเกิดว่าในอนาคตตัวเขานั้นมีเงินมากพอจะนำกลับมาคืนอย่างแน่นอนนะครับโดยแต่ตอนนี้เองลุงนั้นก็แบบใจแข็งพอสมควรนะครับไม่ยอมให้กับพระเอกไปง่ายๆนะครับแต่ตัวเขาก็ยังมีสิ่งอื่นที่ให้พระเอกเป็นการตอบแทนไปเหมือนกันจะเป็นทางด้านของเคล็ดลับวิชาต่างๆนะครับซึ่งเคล็ดลับที่ให้พระเอกไปเคล็ดลับวิชาแรกตัวเขาก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ในระดับไหนแล้วไม่มีความเข้าใจในการเรียนรู้เคล็ดลับวิชานี้ถ้าเกิดว่าพระเอกมีร่างกายของยินยางแล้วล่ะก็ก็อาจจะสามารถเข้าใจมันก็เป็นได้ก็เลยได้ให้เคล็ดลับวิชานี้ให้กับพระเอกไปนะครับซึ่งเคล็ดลับวิชาที่ให้ไปอีกหนึ่งเคล็ดลับวิชาจะเป็นทางด้านของเคล็ดลับวิชาป้องกันนะครับถ้าเกิดว่าพระเอกสามารถเรียนรู้ฝึกฝนจนสำเร็จแล้วก็จะสามารถใช้เคล็ดลับวิชานี้ในการป้องกันการโจมตีของคนคนอื่นได้ในระดับเดียวกันในตอนนี้ไม่มีใครสามารถเอาชนะพระเอกได้อย่างแน่นอนนะครับส่วนเรื่องที่เขานั้นจะช่วยให้พระเอกนั้นหาเงินหรือว่าหาวัตถุดิบอะไรต่างๆได้ก็จะเป็นการสอนในการปรุงโอสถก็สอนในการตีอาวุธนะครับแต่ในตอนนี้พระเอกก็ยังไม่ได้พร้อมมากนะครับผม ลุงหนานก็เลยได้บอกให้พระเอกมาใหม่ในวันพรุ่งนี้ เขานั้นจะสอนเคล็ดลับวิชาในการปรุงโอสถในการตีอาวุธให้ไปประกอบอาชีพส่วนตัวหาเงินมาแบบช่วยให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งพระเอกก็ดีใจมากเลยทีเดียวนะฮะ แต่ก็เหมือนว่าทางด้านของลุงนั้นที่ได้เห็นสัตว์อสูรของพระเอกแล้ว ก็เรียกได้เลยว่ารู้สึกทึ่งเหมือนกันนะครับ เพราะสัตว์อสูรที่อยู่กับพระเอกนั้นเป็นสัตว์อสูรจักรพรรดินะครับพึ่งซึ่งก็จะเป็นสัตว์อสูรที่แข็งแกร่งมากถ้าเกิดว่าตัวมันได้โตเต็มวัยแล้วนะครับ แต่ในตอนนี้ตัวมันแค่อยู่แค่วัยเด็กเท่านั้นนะครับ เลยไม่สามารถช่วยเหลืออะไรพระเอกได้มากคงจะต้องแบบหาพวกสัตว์อสูรเนื้อสัตว์อสูรให้มันกินนะครับ ซึ่งก็จะสามารถเสริมความแข็งแกร่งให้กับมันได้นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นผู้แข็งแกร่งไม่เกินในระดับราชาขึ้นไป ไม่สามารถสัมผัสได้ถึงสัตว์อสูรตนนี้นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนในตระกูลในตอนนี้ก็คงจะไม่มีใครรู้อยู่แล้วนะครับว่าสัตว์อสูรตนนี้เป็นสัตว์อสูรจักรพรรดินั่นเองนะครับ ทางด้านของลุงนานเองก็ได้ทำการนำเอาหยดเลือดของสัตว์อสูรหนึ่งหยด รวมถึงหยดเลือดของพระเอกอีกหนึ่งหยดทำการเข้าหลอมรวมกันไป ก่อนที่จะได้แยกหยดเลือดทั้งสองให้เป็นสองส่วน ส่งมอบให้ระหว่างคิ้วของพระเอกและก็สัตว์อสูรตนน้อยนี้เหมือนกันนะครับ ซึ่งก็แสดงให้ได้รับรู้ว่าพวกเขาเป็นพี่น้องสายเลือดเชื้อไขเดียวกันแล้วเรียบร้อยพี่น้องร่วมสาบานนั่นเองนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าคนในเผ่าของมันหรือว่าสัตว์อสูรในเผ่าของมันรับรู้ว่าพระเอกนั้น ครอบครองสัตว์อสูรตนนี้แล้วล่ะก็ พวกมันก็คงจะไม่พอใจในการโจมตีพระเอกอย่างแน่นอน ซึ่งการกระทำเช่นนี้ก็จะเป็นการช่วยเหลือพระเอกไปในตัวเหมือนกันนะครับ ซึ่งทางด้านของสัตว์อสูรงูตัวนี้ก็ไม่ได้ขัดอยู่แล้วนะครับ ตัวมันก็มีความผูกพันพระเอกมากพอสมควรในตอนนี้นะครับ และหลังจากนั้นพระเอกก็ได้ขอตัวลาจากลุงนานไป วันใหม่เขาก็จะกลับมาหาลุงนานอีกครั้ง ซึ่งทางด้านของพระเอกที่ได้เดินออกมาก็ได้มาเจอแม่ของเขานะครับ ซึ่งแม่ของเขาก็ทำงานหนักมากพอสมควรในตระกูล เพื่อที่จะหาเงินมาเลี้ยงลูกชายของเขาในตอนนี้นะครับ ทางด้านของพระเอกก็ยังได้กล่าวให้คำมั่นสัญญากับแม่ของเขาไปว่า ต่อจากนี้ไปในตระกูลรูแห่งนี้ พวกเราจะมีอนาคตที่ดี ไม่ให้ใครมารังแกข้าจะดูแลท่านให้ดีอย่างแน่นอน ซึ่งทางด้านของแม่ของเพกถึงแม้ว่าจะซึ้งใจในคำพูดของเพกก็ตามนะครับ แต่ในด้านความสามารถยศถาบรรดาศักดิ์ของพวกเขาในตอนนี้ เกรงว่าไม่สามารถทำเช่นนั้นได้เหมือนกัน ตัวเขาก็ทำได้เพียงแค่กล่าวปลอบใจเพกไป พวกเราใช้ชีวิตให้ดีก็พอแล้ว และในตอนนั้นเองหลังจากที่แม่ของเพกไปนะครับ จะมีทางด้านของเสี่ยวไปนะครับ หรือว่าลู่เสี่ยวไปได้มาหาเพกนะครับ ซึ่งตัวเขาเองก็ได้มาบอกข่าวกับพระเอกว่า ในตอนนี้ตระกูลของพวกเขานั้นกำลังมีเรื่องนะครับ มีทูตจากสถานที่อื่นมาเยี่ยมเยือนตระกูลของพวกเขานั่นเองนะครับ ในตอนนี้เองก็ได้จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ ซึ่งก็จะเป็น part ที่สองนะครับผม ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ โดยเรื่องนี้ก็จะเป็นการแปลมาจากนิยายนะครับผม ส่วนรูปภาพอะไรต่างๆ ก็จะเป็นการที่แบบทำขึ้นมาเอง สมมุติขึ้นมานะครับผมในการที่ทำให้วิดีโอนี้ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับส่วนใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้า อี พี หน้าเดี๋ยวจะรีบทำและก็แปลให้ทุกคนได้ดูโดยเร็วที่สุดเลยละกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ